แม่ใจ๊อาหารเสริมเบอร์หนึ่งของคุณตี้แล้วเป็นจะจะใดพ่อง
อืม ดี ก็ถ่ายสะดวกเป็นเวลา
แม่แม่เป็นหยังก่อนมาก่อน
แม่ปวดเข่าแม่ตึงตับต้องตับหยัง
เข่านี่เป็นจะใดหมายถึงลุกลุกบ่ได้บ่มันเสียว
ลุกได้เดินได้แต่ว่ามันปวดมันคัด
มันคัด
อืมมันคัดเข่าแบบเดินไปกระลั่นปุ๊บลั่นปุ๊บ
อืม มันเกิดจากอะหยัง
มันเกิดจากไม่รู้สงสัยจะกระดูกคัดกัน <laughs> หัวเข่าผมก็
กระดูกเสื่อม
อืมประมาณนั้น
ด้วยอายุ เนาะ
อืม
แล้วแม่กินไปกี่กระปุก
กระปุกยังหมดเลยกำลังจะหมด
กินกระปุกหนึ่งยังบ่หมดแล้วมันดีขึ้น
อืม มันดีขึ้น
ตอนนี้น้ำหนักก็ลด
น้ำหนักก็ลด
อาการปวดเข่า
จากหกสิบเจ็ดครึ่งยังเหลืออยู่หกสิบสาม
อืม แล้วแล้วเรื่องความดันเรื่องไขมันที่แม่เป็นอยู่หนู
ตอนนี้มันก็แม่จะกินมั่งไม่กินมั่งไปวัดมาอะไรมันก็ปกติทุกที
ไปวัดกับปกติ
ความดันนะยาความดันนะแม่กินมั่งไม่กินมั่งบางวันก็ลืม
น้ำ อ่า ตั้งแต่ใช้อาหารเสริมนี่มาเจ้า
อืม
แล้วก็เรื่องเรื่องที่แม่บอกว่าน้ำหนักลดไปเท่าใดภายในกี่วัน
เดือนกว่า
เดือนกว่าลดไปกี่กิโล
สี่กิโลครึ่ง
สี่กิโล ตอนนี้อาหารเสริมเหลือประมาณสิบกว่าเม็ด
ยังเก้าไม่เก้าเมตร
เก้าเม็ด <laughs> นับตลอด <laughs> นอนหลับสบาย
เก้าเมตรกินได้ นอน
ขับถ่ายดี กินข้าวลำ
ได้ อืม
อืม
ก็ ดีอะดีกว่าที่ว่า
ที่เคยกินไหม
อืมอืม